สำหรับวิทยากรท่านที่สองนะคะ ก็เป็นโค้ชบีนะคะ ซึ่ง เชื่อไหมคะว่าเรายังไม่เคยได้ฟังโค้ชบีเลย แล้วก็ยังไม่เคยได้เจอกันจากอ่าตรงไหนเลยนะคะ ก็จะเห็นโค้ชบีนะคะจากช่อง Youtube แล้วก็จากอ่าการที่โค้ชบีมาทำสื่อให้กับพวกเราได้เห็นนะคะ วันนี้ก็จะได้ฟังเสียงนะคะ เชื่อว่าใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ฟังนะคะ วันนี้เราจะได้ฟังเสียงโค้ชบีได้ฟังวิสัยทัศน์นะคะ ว่าท่านรู้สึกยังไงทำไมถึงตัดสินใจทำ moomall นะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญโค้ชบีได้เลยนะคะ ขอหัวใจนะคะ เป็นการต้อนรับโค้ชบีด้วยค่ะ หัวใจเยอะๆนะคะ หัวใจไม่เยอะโค้ชไม่ขึ้นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ขึ้นตื่นเต้นแล้วก็หาเขาเรียกอะไรหาตัวเปิดไมค์ไม่เจอ <laughs> ครับผม ก็ ก็ได้ยินได้ยินใช่ไหมครับ ก็คือ ก็คือก่อนอื่นเลยนะครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นมากพูดตรงๆ อ่า อ่าก่อนอื่นเลยนะครับขอแนะนำตัวเนาะผมเองนะครับชื่อบีนะครับผมก็ก็อาชีพอาอาชีพก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแรงงานนะครับผมใช้แรงงานใช้แรงงานอิสระนะครับผมที่ ที่กีบหมูแน่นอนครับผมกีบหมูซึ่งหลายๆท่านน่าจะน่าจะรู้จักแล้ว ก็คือกีบหมูก็คือเป็นแรงงานเอ่อ อ่ากรรมกร ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับอิสระอิสระไม่มีเจ้านายไม่มีไม่มีลูกน้องก็คือต่างคนต่างมาชิงงานเอาตอนเช้านะครับผมใครไวก็ได้งานก่อน อ่าอิสระไม่มีไม่มีผูกมัดกับใครนะครับผมก็สามารถ search หาได้อ่าแรงงานกีบหมูมีนบุรีอย่างนี้ก็จะขึ้นเพียบเลย <laughs> ครับผมนั่นแหละก็ อ่า ทำไมต้อง moomall ใช่ไหมครับ แรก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 ๆผมเองนะครับผมผมเองก็ได้รับเสียงโทรศัพท์จากพี่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเนี่ยธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่กินใช้จ่ายแล้วก็ แล้วก็มี มีมีเงินคืนนะครับผมมีเงินคืนเรากินอะไรเราก็เราก็อ่าถ่ายรูปรีวิวอันนั้นแหละ เราก็ขายซึ่งผมเองไม่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะคือนึกออกไหมก็คือทำก่อสร้างแล้วมามาทำสื่อโฆษณาอ้าวมันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมตรงนี้ เรื่องกันเลยซึ่งผมเองก็ยังงงงอยู่เอ๊ะเขาขายยังไงกินยังไงขายยังไงผมผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับผมวันนั้นก็เลยนัดไปคุยนะครับผมอ่า อ่าคนที่ คนที่โทรมาหานี่แหละนะผมไปคุยเนาะพอไปคุยปุ๊บปุ๊บตอนนั้นเนี่ยไม่มีแอป ตอนนั้นไม่มีแอปมีแต่กระดาษนะครับผมซึ่งถ้าตอนนี้ใครที่คนแนะนำแล้วเอาแอปไปโชว์แล้วให้ Download เนี่ยแสดงว่าโชคดีมากๆเพราะมัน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 คือความจริงอ่ะเมื่อก่อนมันคือมโนเอาครับผมเขาเขาแค่ ตัดรูปผักผลไม้อะไรเงี้ยเขาก็มาเปะในกระดาษนึกออกไหมฮะแล้วเขาก็ เขาก็คุยเอาเนี่ยว่ามันจะมีแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแปะร้านอาหารร้านอะไรเงี้ย มันกำลังจะเกิดขึ้นคิดดูมันกำลังจะเกิดขึ้นกับณตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วอ่ะ ถ้าใครหลุดจากธุรกิจที่มันคุณเห็นจริงๆไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะเสียดายยังไงเนาะผมเองก็ตัดสินใจว่ากำลังจะเกิดขึ้นผมก็นึกภาพไม่ออกอยู่ดีว่ามันคือยังไง ก็เลย ก็เลย มาคิดดู อ่ามาคิดดูทีนี้เพื่อนอ่ะ เพื่อนก็บอก มันเป็นยังไงก็เราไม่รู้จักอ่ะก็คือโอ้โหเนี่ยมันแบบนี้นะเรากินอะไรเราก็ขายเนี่ยเพื่อน ซึ่งเพื่อนอ่ะเขาเคยไปไปธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม มาก่อนเขาก็เนี่ยมันต้องไปอธิบายสินค้านะมันต้อง พูดไม่ออกอ่ะ เขาแบบ แบบสอนเราเยอะมากอ่ะแล้วแนะนำหนังสือให้อ่านด้วยอ่าบางเล่มผมก็เอามาจากเขามาอ่านทุกวันนี้นะ <laughs> เขาก็จะแนะนำผมว่าเนี่ยเขาเคยซื้อหนังสือเล่มนี้ถ้าถ้าอยู่ในธุรกิจนี้เขาเขาให้อ่านพอรวยสอนลูกอ่าทุกวันนี้ผมได้หนังสือพอรวยสอนลูกหนึ่งเล่มฟรีเขาเนี่ยแหละเอามาให้ <laughs> ทีนี้ผมเอ๊ะ มันจะจริงไหมผมก็อ่านอ่านตัวนั้นแหละ ผมพอรวยสอนลูกเนาะ อ่าอ่านไปอ่านมา เอ๊ะมันก็มันมันมันก็แนวคิดดีนะอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงว่างงงอยู่เพราะว่าเราเราไม่ได้อยู่ในสายธุรกิจหรือในสายอะไรเลยเราไม่เคยรู้ด้านนี้มาก่อนและยิ่งซ้ายขวาซ้ายขวานี่เราไม่รู้จักเลยนะครับผมตอนนั้นผมคิดแค่ว่า เอ่อเรากินอะไรเราก็รีวิวตัวนั้นเราก็ถ่ายแล้วก็โพสต์ อ่าผ่านช่อง Youtube ผ่าน Facebook ธรรมดานี่แหละ คิดแค่นั้นจริงๆนะครับผม แล้ว มันก็เลย มีงานงานหนึ่งนะครับมีงานงานหนึ่งจัดแถวใจกลางเมืองนี่แหละ ผมก็เลยไปนะครับผมก็เลยไปก็เลยภาพยิ่งใหญ่กว่ายิ่งยิ่งใหญ่กว่าตอนที่เราไปนั่งดูนะครับผมก็เลยเอาละตัดสินใจละอ่ะพอออกจากงานปุ๊บนี่ ถ้าเห็นภาพแล้วตัดสินใจแล้วนี่เลย อ่ะลง จะซื้อของแล้วอ่าจะซื้อของแล้วทีนี้เนี่ยอ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> คือเสียเงินอีกแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยคือ คือคือเพื่อนก็บอกนะว่าอย่าเสียเงินก่อนโดยเด็ดขาดนะเดี๋ยวจะค่าสมัครสองร้อยสามร้อยบาทอันนี้ไม่ไม่ใช่สองสามร้อยแล้วฟาดไปตอนนั้นรู้สึกแปดร้อยหรือพันนี่แหละผมจำไม่ได้ตอนนั้นรู้สึกว่า เอ่อน้ำหอมหรือสโนไวท์นี่แหละผมจำไม่ได้นะเพราะมันนานมากแล้วก็เลยใช้เงินไปทีนี้ โควิดก็เลยมาพอดีเขาก็เลยเขาก็เลยโทรมาว่าเนี่ยตอนนี้โควิดนะล่าช้าซึ่งไม่ได้รับของตามที่กำหนดเอาแล้วน่าจะเชื่อเพื่อนตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเนี่ยเสียไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืมครับผมก็นั่นแหละ ก็ อ่ะ ยังไงก็สู้อีกอีกตอนหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นอ่ะจะจะเหมือนปริ้นเอกสารเนาะปริ้นเอกสารไปนะครับผมปริ้นเอกสารไปสมัครอันนี้คือความยากลำบากนะว่าผมกาวกาวกาวมันผ่านมาแล้วปริ้นเอกสารแล้วก็ไปส่งโอ้โหโควิดด้วยเขาล็อกดาวน์ด้วย เขาล็อกดาวน์ด้วยทีนี้ก็เลยคิดในใจธุรกิจอะไรวะจะจะเลิกดีไหมนะนี่มันธุรกิจเสี่ยงตายชัดๆ <laughs> ก็คือตอนนั้นอ่ะไม่มีใครเลยผมเนี่ยปริ้นเอกสารแล้วเอาเอกสารไปส่งอ่ะแล้วตอนนี้คิดดูตอนนี้คุณคุณถ่ายปุ๊บคุณก็ส่งในแอปได้เลยอ่ะมันมันโคตรโคตรจริงโคตรสะดวกสบายอ่ะกับตอนนั้นอ่ะ ครับผมก็เลยเราก้าวขา ผ่านมาตรงนั้นปุ๊บแล้วภาพมันก็จะความเป็นจริงแล้วก็แอปเอิบเนี่ยเกิดขึ้นมาจริงปุ๊บเอาและนี่แหละคือธุรกิจที่เราตามหามานานมันเกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วแล้ว แล้วสำหรับคนใหม่เนาะสำหรับคนใหม่ที่วันนี้ยังยังยังลังเลว่าไม่รู้อะไรก็สามารถที่จะเข้าไปดูในในในแอปทั้งหมดได้คือความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องไปดูที่กระดาษเหมือนผมเนาะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปลังเลละอืม ทีนี้ผมก็เลยลุยตรงนี้เลยผมก็ผมก็เลยเกิด เกิดไอเดียจริงๆไม่ใช่ไอเดียหรอก จริงๆไม่ใช่ไอเดียครับก็เรากินอยู่แล้วเราเราเราแค่แรกๆอ่ะ เราแค่มาฝึกถ่ายรูปแล้วก็โพสต์อ่าเหมือนเหมือนที่เหมือนเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันอ่ะ YouTube บงยูทูบเบอร์อะไรอ่ะผมก็ไปศึกษามาบ้างทีนี้เราก็ทำแบบนั้นมานะครับผมทำแบบนั้นมา อืมทำแบบนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มสงสัยเพื่อนเนี่ยเริ่มที่จะ เอ๊ะมันจริงอ่ะตอนตอนนี้เพื่อนเพื่อนวันนั้นอ่ะก็คือเขาโหลดหมดแล้วอ่ะเขาโหลดหมดแล้วบางคนก็ซื้อของปกติใช้จ่ายปกติ อ่าใช้จ่ายปกติแต่แต่เงินน่ะคะแนนน่ะมันจะขึ้นหาเราด้วยถึงแม้เขาไม่ทำธุรกิจก็ตามเนาะเพื่อนน่ะก็เพื่อนกัน อ่าบางทีเราคุยเรื่องธุรกิจ เราเรา เราไม่เคยรู้จักบ้านนี้มาเขาก็กินใช้ก็ได้เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเพื่อนมาร่วมธุรกิจสักร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับผมอ่าก็คือ ก็คือเงินจำนวนมากอะย่อมย่อมมาจากคนที่ไม่รู้จักอยู่แล้วตรงนี้เนาะผมก็เลยทำ YouTube ทำช่องทีนี้คนติดตามก็เริ่มเริ่มหลักสิบยี่สิบสามสิบตอนนี้ก็สามร้อยกว่าที่ YouTube ก็ สามร้อยกว่าแล้วก็ที่แฟนเพจสามร้อยกว่ารวมๆแล้วประมาณหกร้อยกว่าคนอะไรประมาณนี้นั้นแสดงว่าความเชื่อถือเราอ่ะก็เพิ่มขึ้นและความมั่นใจของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทีนี้ ถ้า ถ้าเราไม่เลือกmoomall มันจะไม่มีธุรกิจแบบนี้อีกแล้วนะครับณวันนี้นะ ถ้าถ้าเรายังยืนหยัด ทำต่อไปเราจะเป็นผู้ชนะ บอกได้เลยว่า อ่าจากวันแรกที่ ที่ผม ก้าวมันผ่านมาถึงทุกวันนี้นะจากวันแรกวันนั้นอ่ะก็คือคนที่ผมชวนไปหรือคนที่ชวนผมไปเองเนี่ยเขาก็ล้มเลิกไปแล้วแต่วันเนี้ย วันเนี้ยธุรกิจที่เขาเขาเลิกที่นี่เขาไปทำที่อื่นนะ บางธุรกิจที่เขาไปทำอยู่อ่ะตอนนี้เข้ามาอยู่ในmoomallแล้วอ่าขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยธุรกิจวันนั้นเขาโอ้เนี่ยมันลำบากเนี่ยตัวนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นสิบสิบปีแล้วมั่นใจมากเลยเนี่ยธุรกิจเขาเห็นรถเห็นอะไรเนี่ยบ้านรถโชว์เนี่ย อะไรเงี้ยเนี่ยมาทำที่นี่เลยตรงนั้นว่ากว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันลำบากนะอะไรเงี้ยเขาก็ไปทำแต่ผมก็ยังยืนหยัดอยู่ว่าผมไม่ไป ก็ที่นี่มันรวมทุกอย่างแล้วแต่มันมันคิดในหัวว่ามันยังไม่เกิดขึ้นอ่าวันนั้นนะวันนั้นนะเขาก็ออกไปผมก็ไม่ไป อ่าคนที่แนะนำผมเขาก็แนะนำไปไปทำที่อื่นนั่นแหละแต่วันนี้ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับวันนี้บางธุรกิจที่เขาไปอยู่น่ะมาอยู่ในmoomallเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ยืนหนึ่งครับผมmoomallยืนหนึ่ง วันนี้ผมโทรไป ก็ยังผมก็บอกเนี่ยธุรกิจตัวนั้นน่ะสินค้าตัวนั้นน่ะมาอยู่ในmoomallเลยนะสามารถซื้อที่นี่ได้นะจะกลับมาอะไรเขาก็เหมือนเหมือนเหมือนไม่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 ค่อย จะกล้าคุยเท่าไหร่เอาง่ายๆคือ เอาง่ายๆคือเขาเหมือนเหมือนเขินหรืออายอะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะเราเราไม่ได้ แบบสมน้ำหน้าหรืออะไรนะอันนี้พูดตรงๆก็คือแค่บอกให้เขารู้ว่าเนี่ยตอนนี้มาอยู่เลยนะนั่นแสดงว่าถ้าเราถ้าเรา ตามคนอื่นไปเรื่อยๆอ่ะแน่นอนถ้าถ้าตรงนั้นไม่ได้อีกเราก็เขาชวนย้ายไปอีกเราก็ต้องย้ายเข้าไปอีกอ่ะอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่มองเห็นอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมองเห็นให้ให้ให้ไกลๆไว้ก่อนอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าครับผมอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าไม่ใช่ว่าวันนี้เขาชวนไปตรงนั้นก็ไป <laughs> อะไรเงี้ยยิ่งเสียดายยิ่งเสียดายไปกว่านั้นเจ้าของอยู่ข้างบนสุดอ่ะเขาเอาธุรกิจตัวนั้นอ่ะมารวมที่moomallแล้วแล้วเราตัวเล็กตัวน้อยเพิ่งไปเนี่ยเราก็ไม่รู้อะไรใช่ไหมกว่าจะรู้อ่ะมันมันบางทีก็เสียดายเนาะเออเสียดายว่าถ้าเรายืนหยัดในmoomallปานนี้เราเราคงมีตัวตนบนโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปแล้วทีนี้ผมก็เลยมั่นใจมากถ้าเราไม่อยู่ในmoomallไม่รู้ว่ามีธุรกิจแบบนี้มาหาเราอีก อีก อีกเมื่อไหร่ อีกเมื่อไหร่กับการที่กินปกตินี่แหละ กินปกตินี่แหละแต่เราทำธุรกิจได้เอาง่ายๆมาม่ามาม่าเรากินอยู่แล้วอะ ซึ่งถ้าเรามาอยู่ในธุรกิจmoomallเราก็ต้องไปซื้อที่เซเว่นใช่ไหมไปซื้อที่เซเว่นซื้อที่โลตัสซื้อที่ ที่ไหนอีกอะที่เราไปซื้อประจำนี่แหละ นะครับ ก็ก็ลองซื้ออยู่แล้วอะแต่ทำไมเราเราเราไม่ซื้อผ่านmoomallล่ะใช่ไหมแล้วเราก็บอกเพื่อนอะ อย่างเงี้ย มันมันไม่ได้ไป เอ่อเพิ่มภาระให้เพื่อน อย่างเงี้ยครับ ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ ลองคิดดูดีๆนะคนเนี่ยกำลังที่จะ กำลังที่จะลังเลครับผมมันเหมือนว่าเอ๊ะ จะจะจะเริ่มเลยไหมหรือจะรอหรือจะเริ่มเลยไหมหรือจะรอเอ๊ะยัง ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นมีนะใจเย็นก่อนยังไม่ทำก่อนอะไรเงี้ยคนตอนนี้กำลังแบบนั้นอยู่ครับผม กำลังแบบลังเลตรงนี้ยังไม่มีเลยก็อย่าเพิ่งทำก็ได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่มันมีทุกจุดปุ๊บเขาก็จะอัตโนมัติเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับดัก ไปกินร้านอาหารปุ๊บก็จะเห็นป้ายโชว์ อ่ะเห็นป้ายโชว์หนึ่ง อ่ะอันนี้ตอกที่หนึ่งแล้วแล้วสุดท้ายอ่ะมันมันจะมีป้ายmoomallทุกจุดทุกมุมอ่ะเขาบอกเนี่ยจ่ายผ่านmoomallดิ อะไรอย่างเงี้ยอีกประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้ามีเต็มแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นการที่มาวันนี้คือคนที่โชคดีมากๆครับผมอยากให้ อยากให้ ภูมิใจตัวเองนะครับผมภูมิใจตัวเองแล้วก็แล้วก็เอาพลังที่เรามองเห็นวันนี้ ไปไปให้ถึงประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้าครับผม มันจะไปเรื่อยๆแล้วแล้วmoomallเนี่ยมันมันไม่ได้ <coughs> เขาเรียกอะไรเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเขาเขาจะแนะนำเองแหละเนี่ยจ่ายผ่านmoomallสิหมดร้อยหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อหมดร้อยหนึ่งครับ ก็เขาก็แนะนำว่าถ้าจ่ายผ่านmoomallเนี่ยก็จะมีส่วนลดอีกนะคะอะไรประมาณนี้นะครับ จ่ายผ่านmoomallไหมอะไรเงี้ย บอกเลยว่าถ้ามีส่วนลดไปอีกไม่มีใครไม่จ่ายเพียงแค่ว่าวันนี้มันยังไม่ควบคุมทุกพื้นที่เฉยๆแต่เมื่อไหร่ที่ควบคุมทุกพื้นที่ปุ๊บ เราเราอาจจะไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้อะครับมีแค่มือถือ อ่าอันเดียวเราก็ใช้ชีวิตหมดแล้วณตอนนั้นนะครับดีกว่าเราไปไปเห็นมาถึงแล้วเราเอาเลยอย่างเงี้ยดีกว่ารอครับผมเพราะฉะนั้น ใครที่มาอยู่ตัวนี้ผมอยากให้อยากให้มั่นใจตัวเองไม่ต้องไปเชื่อใครให้เชื่อตัวเองแล้วก็แล้วก็คิดว่า ให้ให้ดูดูของจริงเลยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและธุรกิจบางธุรกิจก็เข้ามาอยู่ในmoomallเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการมั่นใจการที่เรามองเห็นจริงๆอ่ะ มันมันเป็นอะไรที่มันโชคดีกว่าผมโคตรเยอะ ผมตัดสินใจแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับผมแค่กระดาษแผ่นเดียวเดี๋ยวจะหาหารูปให้ดูว่ารูปภาพผมยังอยู่ไหมนะแต่วันนั้นอ่ะ เดี๋ยวหา นั่งโง่ๆนี่แหละ นั่งโง่ๆแล้วก็ แล้วก็ไม่รู้อะไรนั่งคือคือดูไปอย่างนั้นแหละที่ที่ที่นั่งดูอ่ะก็คือไม่ไม่ใช่ว่า เอ๊ะธุรกิจมันไปแบบนั้นจริงไหมมันไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือแค่ดูว่าอ๋ออันนี้ผักตัวนี้ก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือเป็นอะไรที่ ที่งงพอถึงบ้านถึงบ้านโค้ชเขาแนะนำมาเขาโทรมาถามเป็นยังไงบ้างอ่ารู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยไม่รู้อะไรเลยยิ่งงงไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอ ขอหารูปหน่อยไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่ารูปที่ผมไปนั่งฟัง อ่า คนที่ <coughs> คนที่แนะนำให้ผมครั้งแรก เอ่อสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ น่าจะมีน่าจะมีสาธุขอให้อยู่ นะเดี๋ยวจะรู้ว่า งงจริง ไหนนะ น่าจะมีมั้ง หรือว่าน่าจะไม่มีต้องลุ้นไปด้วยกันผมเองก็ นานแล้วด้วย น่าจะมี น่าจะไม่ได้อยู่อ๋อนี่คนนี้อ่า เนี่ยคนนี้แนะนำผม อ่าครับผมเนี่ยคนนี้ ก็ภาพข้างๆภาพเล็กๆอ่ะก็คือภาพที่ผมไปงานเนาะเนี่ย ภาพที่ผมไปงานแล้วก็ภาพ ภาพที่ตรงกลางอ่ะคนนี้ที่ที่ที่เขาแนะนำผม นะครับแนะนำผม นั่นแหละแล้วก็ภาพข้างๆเล็กๆอ่ะก็คือตอนที่ไปงานที่ว่า ไปงานปุ๊บพอจบงานปุ๊บโควิดเขาล็อกดาวน์อ่ะ <laughs> อยากหัวเราะตัวเองแล้วก็เขาขอ ขอไอ้บัญชีธนาคารต้องปริ้นต้องอะไรไปหาเขาอีกอ่ะก็คือเราเราไม่เอาละคือธุรกิจอะไรไม่รู้ นะครับประมาณนั้นอ๋อนี่กีบหมูเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยคุณกีบหมูเขาจะรองานแบบนี้ครับผม นี่เลยนี่เลยกีบหมูเนี่ยอ่านี่กีบหมูประมาณนี้ครับผมนี่นี่คืออาชีพที่ผมทำก่อนเนาะอิสระก็คือเช้าปุ๊บก็แบกอุปกรณ์ก่อสร้างนี่แหละไปรอมีใครมารับเราก็ไปแต่แต่ต้องแย่งชิงนะเราต้องไวเพราะว่าคนเป็นพันๆครับผม คนเป็นพันๆไปแย่งงานแต่ถ้าฝีมือไม่ดีเขาจ้างวันเดียวพรุ่งนี้เขาก็เอาคนใหม่ไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คืออาชีพอาชีพเก่านะครับตรงนี้ก็นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนมั่นใจครับผมมั่นใจเพราะสิ่งที่เรากินใช้เป็นประจำอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำ ซึ่งซึ่งเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งถ้าเราไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำ ซึ่ง มันจะมีคนอื่นรับเงินจากเรากับเรารับเงินจากคนอื่นแค่นั้นเอง อ่าถ้าเราไม่ทำเราก็กินใช้จ่าย ผ่านแอปอย่างเงี้ย แล้วแล้วคุณเงินก็ขึ้นหาคนอื่นอย่างเงี้ย กับกับเราแนะนำต่อแล้วให้เงินขึ้นหาเราดีกว่าครับผมดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังสงสัยแต่ถ้าใครที่ยังไม่สงสัยคือโชคดีมากๆครับผมคือไม่ไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะอ่าไม่ต้องสงสัยแล้วว่าจะดีไหมคือ หลังจากที่ฟังเรื่องราวของผมมาเนี่ยผมเองก็ไม่ใช่ว่า เก่งแล้วก็ไม่สงสัยนะ และอีกเรื่องหนึ่งผมผมเกือบเลิกไปตรงที่เข้าแอปไม่เป็น <laughs> เข้าแอปไม่เป็นมันยากอีกอ่ะคือ อะไรอ่ะ ก็เกือบเลิกไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากเตือนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะแน่นอนงงครับผมกดไปกดมาเอาผิดผิดไปไหนต่อแล้วล็อกอินก็ไม่เข้ามารหัสอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหนื่อยมากครับผมแรกแรกแรกๆเหนื่อยมากแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณเข้าใจคุณเป็นแล้วเนี่ยโอ้มันมันสนุกทุกวันนี้นะผมก้าวก้าวข้ามพวกนั้นมาหมดแล้วทีนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยมันมันตัวใหญ่ขึ้นและตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่นำเทรนด์อ่าไปตรงไหนเนี่ยโชว์ moomall คุณจ่ายผ่านอะไรเหรอผมจ่ายผ่าน moomall นะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็น เป็นเป็นผู้นำอยู่ในในในแถวนั้นอ่ะอ่าในในแถวเดียวกันอ่ะแต่ผมอยู่ด้านหน้าอ่ะผมรู้สึกตัวเองเป็นแบบนั้นนะครับผมรู้สึกว่าเท่ขึ้นมาเหมือนเหมือนเรามีธนาคารแรกๆอ่ะในหมู่เพื่อนเราไม่มีอ่ะ แรกๆผมก็ไม่กล้าเปิดธนาคารเหมือนกันถ้าเราไปใส่เงินแล้วปรากฏว่ามันไม่ถึงแม่ผมอ่ะทำยังไงอ่ะผมไปทุบที่ไหนอ่ะอะไรเงี้ยคือมันคิดไปเยอะหมดอ่ะแต่ หลังจากนั้นพอเราเข้าใจเราเข้าใจเออใครๆก็ใช้ธนาคารเว้ย เราก็ลองเปิดดูลองเปิดดูปุ๊บทีนี้เราก็เลยมีธนาคารในมือถือเงี้ยเนี่ยกูโอนเงินผ่านธนาคารนะ เออมึงไม่ต้องไปเนี่ยโอนเงินใช่ไหมมาเดี๋ยวกูโอนให้เอาเงินสดมาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนมันก็เอ้ยมันก็สะดวกสบายนี่หว่ามึงไม่ต้องไปแล้วธนาคารไม่ต้องไปแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยมันมันจะรู้สึกแบบนั้นครับผมเพราะฉะนั้นแอป moomall ก็เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ผมรู้สึกแบบนั้นเริ่มรู้สึกแบบนั้นแล้วถึงแม้ว่า มันก็มันมันเยอะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าในแอปอ่ะมันเยอะมาก เรางงๆบางทีเราก็งงนิดนึงแต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับผมเนาะ ในแอปเยอะมากมันงงๆนิดนึงเพราะฉะนั้นการงงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดาผมเองก็งงทุกวันนี้ทำก็ยังงงๆอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นเราสู้ไปด้วยกันครับสักวันหนึ่งเราก็สำเร็จแบบงงๆดีกว่าดีกว่าฉลาดแล้วยังยังไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณโค้ชออสแล้วก็ทาง ทางพี่ๆเพื่อนๆเนาะอยากให้ อยากให้มองไปอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนาะเหมือนผมเองก็มองไปอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าแต่ไม่ใช่ว่าไปรอสามอีกห้าปีข้างหน้าค่อยเริ่มนะไม่ใช่ไม่ทันแล้วนะคือคือทำไปทุกวันนี่แหละทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผลลัพธ์มันจะ ออกประมาณห้าปีข้างหน้าครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเจอกันตัวเป็นๆถ้ามีโอกาสเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับ